นะครับ สมาชิกทุกท่านทุกคน นะครับ เพื่อนๆหรือว่าครูบาอาจารย์ มาดู หลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงนะครับ สีดำนะครับ ดินดำนะครับ จริงๆมันจะ เป็นดินมันก็มีแดงมีดำมีขาวนะครับหลวงพ่อปานขี่ไก่ เมตตามหานิยมสุดยอดเลยนะครับทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีหลวงพ่อปานนะครับ นี่เพิ่งได้มาใหม่นะครับ สวยงามจริงๆนะครับหลวงพ่อปานนะครับ นี่งอนไก่ตรงนี้ก็ชนตรงนี้เลยนะครับ ชนเลยนะครับ สวยงามนะครับ องค์นี้ก็เป็นลำพูนดำนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ของเก่าโบราณเหี่ยวย่นนะครับ เหี่ยวย่นจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะรูดโทรศัพท์ใหญ่ๆให้ดู นะครับ ดูเม็ดนะครับ แล้วนี่เป็น ดินขาวก็มีนะครับ ดินแดงนะครับ นี่นะครับดินแดงดินแดงๆก็มีนะครับ ตรงนี้รอยตะกรุดรอยปูนลงมานะครับ เขาจะเจาะรูตรงนี้แล้วเขาก็เอา มวลสารลงนะครับก็เลยนูนนูนหน่อยนะครับ มวลสารอยู่ข้างบนทุกองค์นะครับ เหี่ยวย่นเลยนะครับ ของเก่า นะครับหลวงพ่อปาน ทำมาค้าขาย เมตตามหานิยมสุดยอดเลยนะครับ พุทธคุณแข็งแกร่งแรงฤทธิ์นะครับ องค์นี้สีดำนะครับ ดำเหมือนกับชุมกอดำนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเอาแค่นี้ก่อนหลวงพ่อปานเดี๋ยวผมจะเอาลำพูนดำมาให้ดูนะครับ ลำพูนดำนะครับ แท้เลยนะครับ สุดยอดนะครับ สวยงามจริงๆนะครับดูที่ครับคม คมแน่นอนนะครับดูที่ดูมือ จดแขนนะครับ พิมพ์ลึกดีนะครับ ดูด้านหลังนะครับ รอยมือกดเต็มไปหมดเลย นะครับ ถ้าชอบถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับทวนทอง101นะครับ สวยจริงๆคมจริงๆนะครับลำพูนดำมุงนี้ นะครับ สุดยอดนะครับ หลวงพ่อปานตรงนี้ก็สุดยอดนะครับ หลวงพ่อปาน ไก่หางพวงนะครับทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ลำพูนดำนะครับ สุดยอด ครับขอบคุณที่ดู